สวัสดีครับ ลูกแสงวิทยาต่อต้านยาเสพติด วันนี้พวกเราจะมาแสดงละครโทษของยาเคครับ ไปรับชมได้เลยครับ
อากาศเมืองไทยมันร้อนจังเว้ย ทำไมอากาศเมืองไทยมันร้อนจัง ทำไมอากาศเมืองไทยมันร้อนจัง
ไม่ร้อนเหรอน้อง นี่นี่พี่มียาให้ มันเป็นยาวิเศษสามารถทำให้น้องคิดได้
ยาอะไร
มันไม่ร้อน ลองเอาไปก่อน อันนี้ให้ฟรี วิธีการสูบนะ ไปหาไฟแช็กมาลนกระดาษ แล้วก็ใส่เนี้ยข้างบนกระดาษ แล้วก็สูดควันเข้าไป แค่เนี้ยแหละน้อง อันนี้ให้ฟรี ถ้าครั้งหน้าอยากได้เจอที่แถวนี้
แล้วอะ อยากเจอพี่คนนั้นอีก อยากกินด้วย อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่
เฮ้ย กล้องสวยจังวะ
ไอ้น้องไปช่วยพี่ยกของหน่อย
เฮ้ย คุณตำรวจครับ รีบมาที่โรงครับ พอดีว่ากล้องผมหายครับ มีอะไรครับ มีอะไรเหรอครับ กล้องผมหายครับ กล้องสีอะไร อ๋อ กล้องสีดำครับ
พ่อครับ ผมเรียนเสร็จแล้วครับ พ่อครับ ผมจะกลับมาจากโรงเรียนแล้วครับ
สวัสดีคุณตำรวจสิลูก
สวัสดีครับ เฮ้ย กูจะโดนจับได้ไหมวะ กูขโมยกล้องพ่อ ไปซื้อยาเค เดี๋ยวว่า ไปซื้อยาเคเพิ่มอีกดีกว่า
ตั้งหนึ่งถุง เอาไปขายใครอีกวะ เฮ้ย เอา
กล้องมาแลกยาเคได้ไหมครับพี่
ได้ครับ แต่มันได้แค่ถุงนึงนะน้อง เพราะว่าของมันจำกัด มันเหลือน้อยอะครับ
โอเคครับพี่
ครั้งหน้าอยากได้อีกมาเจอพี่ เอ้า ไอเด็กติดยาติดคุกไปซะ
ลูกของคุณได้ทำการสูบยาเค จริงเหรอลูก
จริงครับพ่อ
ติดคุก 2 ปี ค่าเสียหาย 250,000 ค่าประกันลูกคุณ 570,000 ผมไม่มีเงินจ่ายหรอกครับคุณตำรวจ
พ่อไม่นะ พ่อไม่นะ พ่อไม่นะ
จะทำยังไงลูก ก็พ่อไม่มีเงิน